สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ คันเดิมนะครับผม isuzu หัวยาวมาอีกแล้วนะฮะผมวันนี้คนลงก็มาแวะเติมน้ำมันอีกแล้วฮะ คันนี้สวยมาก <laughs> คนลงคนดู 20,000 กว่าคนอ่ะ
ฮะ
ได้คนเล่นเยอะลงคนถามเขามาถามเยอะเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจะทำให้สวยๆก่อน
ลงจะทำใหม่ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเพิ่งถ่าย
อ๋อจะไปขายเอาขายเหรอ
จะก็จะทำใหม่
อ๋อ
ทำให้สวยแล้วถ่ายเลย
ครับ ครับผม
เออ
ไม่ไอคนเขาชอบแบบนี้บางคนเขาก็ชอบแบบนี้
เออ
ใช่เดิมๆอ่ะเขาอยากชอบเดิมๆอ่ะ อันนี้เครื่องเท่าไหร่ลงเครื่องเท่าไหร่ครับ เครื่องเท่าไหร่ครับ
เครื่อง
200
ร้อยโอ้ย
100
175
175
เออ
175
เออ เครื่อง175
ครับคนดูเยอะมากเลย25,000ไอ้ตอนนี้26,000คนละ
เออ
6,000คนแล้วคนคอมเมนต์เต็มเลยก็บอกว่าสมัยก่อนเขาขี่ตลอดเขาบอกแบบว่า มีคนแบบ ชอบรถนี้มากอะครับเนี่ย อันนี้เราจะมารีวิวใหม่นะครับ
เออ
อันนี้ดูเดิมๆหมดเลยครับพี่น้องครับผมนี่ดูกระจก
จบอะไรไม่ได้
น่ะไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ได้ต่อแต่งเติมอะไรเลย
ลุงก็บอกจะไปทำใหม่
เดิมหมด
ครับอันนี้คุณลุงก็จะไปทำใหม่ด้วยฮะเนี่ย อันนี้โอ้ไฟเดิมๆเลยครับผมเดิมๆเลยลุงนะ
เดิมหมดเดิมหมด
สุดยอดเลยอ่ะ
ตั้งแต่ปี18
มีคนรู้จักลุงด้วยนะอยู่ในเนี้ย
เออ
ใช่ก็บอกรู้จักลุงด้วย ใช่ก็บอกเนี่ย
50 ปีแล้วนะรถเป็นยังไงบอก
อันนี้ถึงกี่ปีแล้วลงรถคันนี้
ปี18
ปี18 ประมาณ
ปีกว่าเกือบ50 ปี
ปีนี้68
68 6อ๋อ
ปีนี้68ซื้อปี18
ตั้งแต่ลุง
18
อายุประมาณ
อันนี้68 50กว่าปีแล้ว
เออ
50กว่าปีโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะอันนี้สมัยเนี่ยผมเห็นในโฆษณานะไอโฆษณาเชลอ่ะ
เออ
ที่เขาไปเติมน้ำมันอ่ะไอสีแดงๆโอ้ยังเทเลยแบบมีคนเนี่ยก็สมัยก่อนละเนี่ย สุดยอดเดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนนะลุงนะ
เออ
ครับผม อันนี้หม้อน้ำอันนี้เครื่องมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เครื่อง
อยู่ข้างหน้าอ๋อครับผมสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวดู
ต้องสังเกต ของเก่าเดิมๆ
ของเก่าเดิมๆเลยครับพี่น้องฮะดูสี นี่ สีเดิมๆเลยฮะเดี๋ยวลงอีกสักพักหนึ่งลงจะไปทำสีใหม่ นี่ครับผม เนี่ยลงวิ่ง แป้งฮะมันสำปะหลัง ดูเอื้อน จังเท่อะ เป็นเอกลักษณ์เลยอะรถคันเนี้ย ดูเลย สุดยอดเลยอะ สวยสวยดูไอ้ข้างบนเนี่ย เดิมๆหมดเลยอะครับ เนี่ยลงโอ้โห50 กว่าปีแล้วดูเลย เป็นไม้หมดเลยอ่ะ ช่วงล่าง มันเป็น มีเพลาเดียวนะ นี่ ลงบอก190แรงมา นี่นะครับอันนี้ภายในเดิมๆหมดเลยรถนี้ก็จะไม่ค่อยมีแอร์ไม่มีแอร์นะครับรถนี้แล้วไม่มีประตูด้วยรถเนี่ย
เย็นก็แอร์
เย็นกว่าแอร์แล้วไงสุดยอดเลยอะครับ
ธรรมชาติเย็นกว่าแอร์
แล้วก็มีนี่น้ำเย็นส่วนตัว
น้ำเย็นเจิญแผง
<laughs> สุดยอด เดิมๆครับมีพิชุด้วยเนี่ยครับ เย็นกว่าแอร์อีก นี่ของลงคนกินเนี่ย ลงบอกว่าเย็นกว่าแอร์อีก สุดยอดมีลำโพงเนี่ยลำโพงเดิมๆเลยอะไม้ สุดยอด ฮะ ข้างบน เดี๋ยวจะไปขายข้างบนให้ดูนะเพื่อนๆนี่ไอ้ที่มีที่เหยียบด้วยอันเก่าๆอ่ะอันเดิมๆอ่ะ นี่เป็นไม้หมดเลยอ่ะเพื่อนนี่ โห ดูดิ เนาะ ไม้หมดเลยอ่ะ
สวยสวยธรรมชาติ
สวยสวยไหมธรรมชาติเลยแบบเดิมๆอ่ะ หายากนะ มีคันอื่นเขาเอาไปแต่งหมดแล้วอ่ะคันอื่นอ่ะอันนี้รอสำรองอ่ะนะ นี่ด้วยไฟข้างหลังอ่ะนี่ดู เดิมๆหมดเลยอ่ะ อันนี้ลงเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะลงจะอาทิตย์นึงมาเติมน้ำมันครั้งหนึ่ง สุดยอดเลยถังน้ำมัน200 ลิตร มันจะมี power ระบบ power นะ พวงมาลัย power เบรกลม เฮ้ย ดู ล้อมัน กระจกข้างบน นี่จะเป็นปั๊มเชลนะลงเขาจะมาเติมปั๊มเชลตลอด สวยไหมเพื่อน สุดยอดเลยนามันแบบ เท่มากเลยอ่ะ ดูเลย แล้วสีแบบนี้ผมว่าผมชอบแบบนี้นะ แบบเดิมๆอย่างเงี้ยมันแบบว่ามันฟินอ่ะ มันอินอ่ะมันแบบ ถูกใจอ่ะ แบบเนี้ย เดิมๆอย่างเงี้ย นะ สุดยอดเลย เพื่อนๆ เนี่ยเราจะมาดู เนี่ยมีสลัก เนี่ยช่วงล่าง ของลง อันนี้ก็จะเป็นแทงกลแทงน้ำมันเครื่องกอง ช่วงล่างของลงนะ ก็โอเคนะช่วงล่างยังโอเคนะ สุดยอดรถนี้ทนมากเลยอ่ะ แต่ สุดยอด สวยมากเลยเพื่อน คอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีประตูนะ ไปแล้วลุง โอเคครับผมขอบคุณครับลุงเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาบอกลุงต่อ ครับโอเค ขอจบคลิปแค่นี้นะเพื่อนๆมีครับ
โอ้มีคนรู้จักผมด้วยเหรอ
มีด้วยครับลุงเขาถามด้วยว่า เขารู้จักลุงด้วยเพราะว่ารถคันนี้เขารู้เขาเห็นคนที่ระยองเนี่ยครับ ครับผม ลงสตาร์ทเครื่องเลยเดี๋ยวจะฟังเสียงเครื่อง ลงไป ส่งข้างหลัง บึกบืนนะรถเนี่ยแบบนึกถึงสมัยก่อนนะ เนี่ยสมัยก่อนแบบ50 กว่าปีก่อนนะที่แบบเขาเอาไปโฆษณาไอ้เชลอะรถแดงๆอะ isuzu เนี่ย โหแบบสนุกสนานมากแล้ว50 กว่าปีแล้วนะนานแป๊บเดียวนะ แต่รถก็อยู่กับลุงมานานละ ลุงก็มาเติมน้ำมันตลอดอยู่จนรู้จักกันหมดซีกันแล้วฮะ จะดูถ่ายทรงเต็มๆทั้งหมดให้ดู เราจะถ่ายรอบๆเอาแบบ ทรงรอบคัน สุดยอดเลยอะ ทนทานมากอะ เดี๋ยวเราจะรอฟังเสียงรถลง ก่อนจะลงสตาร์ทว่าเครื่องยนต์เป็นไงบ้าง เดี๋ยวลุงก็จะเอาไปทำสีใหม่ ไปทำใหม่แล้ว อันนี้เราก็จะถ่าย ภาพเก่า เดิมๆไว้ เพื่อจะที่ระลึกแบบว่า เดิมๆอย่างเงี้ยเรา จะชอบเดิมๆ อันนี้รถช่างต้น จอดอยู่ Honda EF เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมารีวิว EF ให้ดูครับผม คันนี้ ครับ อนุของเครื่องในอนุของลง เนี่ย ของเด็กปั๊ม <laughs> สุดยอด ลุงกำลังเดินมาแล้ว เดี๋ยวลุงจะเดินมา สตาร์ทรถ เราค่อยเดินไปหาลุง ฟังเสียงเครื่องยนต์ ตอนรถออก โคตรชอบเลยอ่ะชอบมาก แบบเนี้ย ลงขึ้นรถแล้วนะลงขึ้นรถแล้วเดี๋ยวลงจะสตาร์ทรถแล้ว ลงจะสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ของลง นี่เป็นไงเครื่องยังนิ่มเลย สตาร์ทเครื่องปั๊บไปเลยสุดยอด โอ้ เพื่อนๆดูดิเสียงนิ่มเลยอ่ะเครื่องยังดีอ่ะดูดิ อันนี้วิ่งตามเลย สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหระบบยังเท่อ่ะ อันนี้แบบ มือกล้องแบบเรียวๆแล้วแบบวิ่งถ่ายเลย โอ้โห ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะครับ